สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มี MU-X ใหม่มาใส่หุ้มเบาะนะคะ เข้ารูปหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นแบบสวมทับนะคะ MU-X ใหม่เลยจ้า รักษาเบาะเดิมนะคะ อันนี้จะเป็นเบาะเดิมของรถมาจะเป็นผ้าลักษณะนี้นะคะ เราก็สั่งหนังเข้าไปลักษณะนี้ใส่ให้นะคะ ก็จะมีเท้าแขนอะไรให้เรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้เป็นสวมทับนะคะ สั่งตัดได้เลย ตอนนี้ข้างหลังยังไม่ได้ ใส่ นะคะ ช่างกำลังติดตั้งอยู่ สนใจสินค้าก็สามารถสอบถามได้นะคะ ที่ร้าน MAM Sticker Lampang ร้านเปิดทุกวันเลยค่ะ 054-224418 054-218-418 แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ